ถึงเวลาที่สาวกป่ายุทธและพระจุ๋มรอคอย กับการปรากฏตัวครั้งสำคัญของสองแซบรุ่นบุกเบิกทุ่งรังสิตฟิวเจอร์พาร์คยังไม่สร้าง ถนนหนทางยังไม่ดี โรงงานกระดูกกลิ่นยังโชย โอ้ย จะเก่าไปไหนเนี่ย <laughs> งานนี้มาฟังพี่ยุทธเน้นเล่า ส่วนพี่จุ๋มเน้นโชว์ แค่เสื้อผ้าหน้าผมก็คุ้มแล้วจ้า <laughs> จุ๋มเป๊ะเวอร์
ทำยังไงถึงได้เป็นคณบดีคะเผื่ออีด้วงนี้อยากเป็นเธออยากเป็นคณบดีไหมไม่ อีเนี่ยเรียนเก่งปัญญาอ่อนเรียนปุ๊บได้สี่เลยได้เมียแบบนี้ไงแล้วดูดิฉันมานั่งค่ะอีนี่เรียนได้สี่นี่ด็อกเตอร์กูกลับเถอะ
อยากถามคำถามแทนเด็กๆนะคะ ครับ ดิฉันมานั่งตรงนี้ทำอะไรอ่ะ